อายุ5 ขวบเป็นอีสุกอีใสขึ้นตาจ้ะ
เริ่มแรกมันปกติดีเกิดนั้นเริ่มเรียกเกิดนะ พออายุมาสัก8 เดือนเนี่ยไปไข้ป่าก็ฉีดยา มาถูกเส้น
อายุได้8 เดือน
ครับที่8 เดือนพลังก็ตื่นพลังคลานเนี่ย
เลยเป็นอย่างนี้มาตลอดเลยเหรอครับ
ถึงนี้ตลอดเลย
ป้ากำไรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าขายน้ำอะไรบ้างครับเนี่ย
ขายกาแฟ ขายโกโก้ ขาย
น้ำอัดลมด้วย
โอวัลตินจ้ะขายน้ำลุงเขาขายน้ำอัดลม
ปกติขายแก้วเท่าไหร่ครับอย่างกาแฟเนี่ย
กาแฟแก้วละ30โอวัลติน30โกโก้30น้ำหวานนมเย็น30จ้ะ
โอ้แล้วขายตั้งแต่กี่โมงอะครับ
6 โมงเช้าจ้ะ
ถึงกี่โมงครับ
ถึง3 โมงเย็น
จอดอยู่ตรงเนี้ยเหรอ
จ้ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าบึงอะไรครับ
สระน้ำพุกลางตำบลพุกลาง
อ๋อแล้วขายมานานแล้วยังครับที่นี่
ขายมา20 ปีแล้วจ้ะ
เดี๋ยวผมอยากได้กาแฟร้อนสักแก้วคุณป้าชงให้ผมได้ไหม
ได้จ้ะ
ครับผมแต่ป้ามองไม่เห็นใช่ไหม
จ้ะ
แล้วมันจะลวกมือป้าไหมเนี่ย
ไม่จ้ะแฟร้อนนะจ๊ะ
แน่ใจนะ ครับผม
แฟร้อนเอากาแฟซองหรือว่าแฟผง
เอากาแฟผงครับผม
แฟผงนะ
สงสาร ก็ได้ผมก็มาก็เห็นแกแกก็สู้ดี แต่คนไม่สู้ก็คงจะ ไปอยู่ยังไงใครก็หากินไม่ได้นะเหมือนกับว่าเขาสร้างมาแล้วคนให้เห็นคนไม่เห็นเนี่ย ก็ช่วยคนนี้เดินได้คนนู้นไม่ได้แต่ตาเห็นเขาก็บอกกันซ้ายขวา
คนหนึ่งเป็นตาคนหนึ่งเป็นขา
ครับ
วันหนึ่งขายได้กี่ตังค์เนี่ย
บางวันก็ขายได้3 แก้ว4 แก้วบางวันก็ได้แก้วเดียว
อ๋อ
บางวันก็ไม่ได้เลย
โอ้
นะลุงเขาก็ขายน้ำของเขาได้ แต่ป้ากาแฟพวกไอ้นี่
ได้ตลอด
ไม่ค่อยจะได้นานๆถึงจะได้ที
รายได้ทุกวันนี้มันพอค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่ค่อยพอเลยอะถ้าฝนตกก็แล้ว
รายจ่ายของคุณลุงมีอะไรบ้างครับครอบครัวเรา
จ่ายแล้วโค้กบ้างโค้กบ้างน้ำแข็งบ้าง
ซื้อของ
ซื้อทุกอย่างหากับข้าวไม่ค่อยมี
รัก เหรอกับข้าวไม่ต้อง
ไม่ค่อยมีกับข้าวอะมาม่ากล่องก็ยาวแล้ว
ซื้อเหรอ ทำไม แล้วกินทุกวันเลยเหรอ
ครับบางทีก็แต่ครึ่งโลบ้าง ครึ่งโลบ้างน้ำพริกเนี่ยกินได้แล้ว
อืม ก็คืออาศัยแบบ
ครับง่ายๆครับ
มีอะไรก็กินอันนั้น
ครับ
แล้วค่าเช่าอะครับค่าน้ำค่าไฟ
ค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟก็ รวบรวมเงินคนพิการนั้นลุงเขาก็ได้ 1,400ของป้าก็800ก็มารวมกันก็ได้ 2,000 ก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านแล้วก็ค่ากับข้าวก็อดเอา <laughs> กินมาม่ากินโจ๊กไป
ที่เป็นอยู่
ชีวิตป้าก็มีแค่นี้จ้ะ
ถึงขั้นที่ แบบ ไม่พอกินไหมคุณลุงสังเกตเห็นความเป็นอยู่เขาเป็นไงบ้าง
เขาไม่แสดง แต่ผมรู้ว่าเขาไม่พอแน่ ก็เมื่อวานก่อนเขามาคุยกับผม ขายน้ำได้30 บาท แล้วคุณลุงจะอยู่ได้ไง
ในวันที่มัน รายได้ก็ไม่ค่อยดีหนี้สินก็มีบางครั้งไม่พอใช้จ่ายใช่ไหม
ครับ ครับ
มันเคยเหนื่อยเคยท้อบ้างไหมครับ
เออ มันจะชินแล้ววันนี้ได้100ก็ใช้สัก30-40 บาทก็พอแล้วอย่างเงี้ยไว้เหลือสักครึ่งก็ยังดีอย่างเงี้ย
มองไปเห็นอนาคตข้างหน้ามันไม่เห็นอะไรเลยมัน
ไม่เห็นเลยอะมันมืดตึ๊บไปเลยอะ
แล้วคุณลุงเอากำลังใจจากไหนมาทำให้เรามีแรงขึ้นมาทำงานทุกวันนะครับ
จึงนึกสู้ ตื่นมาต้องสู้เงี้ยเดินไม่ได้เอาถัดเอาเงี้ยแค่นี้สู้เอาเงี้ยหิวแล้วก็ใครจะให้กินแล้วเนาะเนี่ยแล้วก็สู้ตลอด
ตอนแรกผมก็มีการท้อเหมือนกันนะชีวิตผมอะ
อืม
ครั้งเลิกกับภรรยาแรกๆนะ
อืม
ท้อแท้เหมือนกันไม่อยากคิดทำอะไร กินเหล้าสูบบุหรี่นอนไม่ทำอะไรเลย พอเขามาเช่านี่แหละครับ ผมได้รู้ข้อคิดว่าโอ้โหขนาดหนึ่ง ขาพิการใช่ไหมภรรยาก็ตาบอด ทำให้เรามี ความรู้สึกว่ากูต้องสู้
อืม
สู้เพื่ออนาคตของลูกเราด้วย
อืม
ของครอบครัวให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆคนที่พิการของเราสายตาก็ไม่มีขาก็ไม่ดี เขายังต่อสู้ชีวิต
อืม
อย่าไปท้อนะครับ
อืม
สู้ คนเราต้องสู้ครับ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา